สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาตอบข้อสงสัยการจองคิวสมัครสินเชื่อสู้ภัยโควิด-19 นะคะ จากทางที่ธนาคารออมสินนะคะ ได้เปิดจองสิทธิ์การสมัครสินเชื่อนะคะ แล้วก็ มีผู้คนเข้าไปจองคิวสมัครเป็นจำนวนมากนะคะ พอมีคนเข้าไปจองคิวจำนวนมากนะคะ ก็จะมีสถานะแต่ละคนก็จะขึ้นต่างๆกันนะคะ ซึ่งไม่ทราบว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ บางคนก็จองได้ บางคนก็ไม่สามารถจองได้นะคะ วันนี้ก็เลยจะมาบอกสาเหตุเบื้องต้นนะคะ ที่ทำไมถึงขึ้นสถานะต่างกัน บางคนก็จองไม่ได้ บางคนก็จองได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเบื้องต้นกันก่อนนะคะ ให้เราเช็คไปพร้อมกันนะคะ สถานะที่ขึ้นนะคะ ตอนนี้จะพบอยู่ 3 สถานะนะคะ ก็คือสถานะที่จองสิทธิ์ได้นะคะ แล้วให้ไปลงทะเบียนตามวันที่ทางระบบได้กำหนดให้นะคะ สถานะที่2นะคะ ก็คือเป็นสถานะที่ได้รับสิทธิ์แล้วนะคะ ถ้าเราเช็คเข้าไปนะคะ ทางระบบก็จะแจ้งว่าให้เราเข้าไปเช็คที่ Mymo นะคะ และได้รับการอนุมัติแล้วนะคะ ส่วนสถานะที่3นะคะ เวลาเราใส่เบอร์ไปแล้วนะคะ ระบบก็จะแจ้งว่าไม่สามารถลงทะเบียนจองสิทธิ์ได้นะคะ เนื่องจากคุณสมบัติไม่ตรงตามเงื่อนไข ของสินเชื่อนะคะ หรือไม่ใช่เบอร์มือถือที่ลงทะเบียนใช้งาน Mymo นะคะ เดี๋ยวเรามาดู สถานะแรกกันก่อนนะคะ สถานะแรกก็คือท่านได้รับอนุมัติสินเชื่อแล้วนะคะ ให้เข้าไปดูที่ Mymo นะคะ ตามวันเวลาที่ธนาคารแจ้งนะคะ ก็ให้เราเข้าไปที่แอป Mymo นะคะ แล้วก็ ไปกดที่เมนูมาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิดนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปทำสัญญา กู้เงินรับเงิน 10,000 บาทนะคะ ส่วนสถานะ ที่2นะคะก็คือ ทำการจองเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบได้นัดวันเวลาแล้วให้เข้าไปทำสินเชื่อ ตามวันเวลาที่กำหนดนะคะ ก็ให้เราเข้าไปที่แอป Mymo นะคะ เพื่อที่จะไปสมัครสินเชื่อนะคะ ตามวันและเวลาที่ทางธนาคารได้นัดหมายนะคะ พอเราเข้าไปที่แอป Mymo แล้วนะคะ ก็ให้เรากดที่ เมนูนะคะ เพื่อเข้าไปทำการสมัครสินเชื่อนะคะ เสร็จแล้วเมื่อเราสมัครสินเชื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรารอ SMS จากทางธนาคารนะคะ ที่จะแจ้งว่าเรา อนุมัติ สินเชื่อผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ ถ้าเราได้รับ SMS ว่าอนุมัติสินเชื่อแล้วนะคะ ก็ให้เราเข้ามาที่แอป Mymo นะคะ แล้วก็เข้ามากดที่ มาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด กดเข้าเมนูนะคะ เพื่อทำสัญญากู้เงินนะคะ พอทำสัญญากู้เงินเสร็จแล้วนะคะ ไม่เพียงกี่นาทีนะคะ ภายในวันที่เราทำสัญญานะคะ เราก็จะได้รับเงิน 10,000 บาทเข้าบัญชีนะคะ เสร็จแล้วเรามาดูสถานะที่ 3 นะคะ ก็คือสถานะนี้นะคะจะเป็นสถานะที่มีปัญหากันมากเลยนะคะ ก็คือไม่สามารถที่จะจองคิวได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำสมัครสินเชื่อได้เลยนะคะ ทางระบบจะแจ้งนะคะว่าเราไม่สามารถที่จะจองสิทธิ์ได้เนื่องจากคุณสมบัติไม่ตรงตามเงื่อนไขหรือ ไม่ใช่เบอร์มือถือที่ลงทะเบียนใช้งานกับ Mymo นะคะ วิธีแรกนะคะให้เราไปเช็คที่เบอร์โทรศัพท์ก่อนนะคะ ก็ให้เราเข้าไปเช็คที่แอป Mymo นะคะเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราไปกดตรงแสดงยอดเงินนะคะ ที่มีช่องให้ใส่รูปภาพนะคะ กดเข้าไปนะคะ ก็ให้เราดูเบอร์โทรศัพท์มือถือในนั้นนะคะ ว่าเบอร์โทรศัพท์มือถือที่เราลงไว้กับธนาคาร ใช่เบอร์เดียวกันกับที่เรากดจองสิทธิ์หรือเปล่านะคะ นี่ก็เป็นวิธีเช็คข้อแรกนะคะ ข้อที่2นะคะ ให้เรามาดูที่คุณสมบัติของผู้กู้นะคะ การที่เราจะกู้สินเชื่อโควิดนี้ได้นะคะ ทางธนาคารจะมีเงื่อนไขคุณสมบัติผู้กู้นะคะว่า ผู้กู้ต้องเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระนะคะ แล้วก็ผู้ประกอบการรายย่อย แล้วก็เป็นผู้ที่มี รายได้ประจำนะคะ หรือเป็นพนักงานบริษัทเอกชนนะคะ แล้วก็มาเช็คตัวเองนะคะว่าคุณสมบัติเราตรงตามเงื่อนไขของธนาคารหรือเปล่านะคะ 3 นะคะ แล้วก็ให้มาดูที่ เงื่อนไขของธนาคารนะคะ ว่าธนาคารบอกว่าอะไรนะคะทำไมถึงจองไม่ได้แล้วก็ไม่ผ่านนะคะ เงื่อนไขของธนาคารก็จะมีอยู่ว่านะคะ การพิจารณาเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้เลยว่าธนาคาร เงื่อนไขของธนาคารที่เป็นไปตามกำหนดนั้นคืออะไรนะคะ ก็แล้วแต่ธนาคารนะคะ เราก็จะไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ แนะนำนะคะ ให้เรารอเฟส 3 นะคะ รอทางธนาคารประกาศเฟส 3 ออกมานะคะ ถ้าเราเช็คเบื้องต้นแล้วนะคะ เราเบอร์โทรศัพท์ตรง คุณสมบัติตรงนะคะ เราก็ อาจจะต้องดูนะคะว่าเงื่อนไขของเขาก็คือ ต้องเปิดแอป Mymo ก่อนวันที่ 1 พฤษภาคม 64 นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะที่เราไม่สามารถที่จะจองคิวได้ก็อาจจะเป็นด้วยเหตุผลที่เราสมัครแอป Mymo หลังจากวันที่ 1 พฤษภาคมนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะผู้ที่จองคิวไม่ผ่านนะคะ เราสามารถที่จะรอเฟส 3 นะคะ รอทางธนาคารประกาศอีกครั้งนะคะ ว่าเฟส 3 นี้จะมีเงื่อนไขอย่างไรบ้าง แล้วก็จะให้กลุ่มไหนกู้บ้างนะคะสำหรับผู้ที่ยังไม่มีบัญชีธนาคาร หรือว่ายังไม่ได้เปิดแอป Mymo นะคะ ก็สามารถที่จะไปเปิดบัญชีธนาคารและเปิดแอปไว้รอได้นะคะ เผื่อว่าเฟส 3 มา ครั้งต่อไปนะคะ ให้กู้ในแอป Mymo ก็จะสะดวกมากขึ้นนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะโปรดกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ